่ญญานประโยคาวจรทั้งหลายสำหรับวันนี้ในเวลานี้ท่านนั้นหลายได้พาการสมาทานศีลสมาทานปกรรมฐานแล้วแล้วการต่อไปนี้ก็จะขอพูดเรื่องราวของพระอนาคามีสำหรับพระอนาคามีนี้ต้องตัดสังโยช์อีกสองอย่าง นอกจากพระโสณนากับสิทาคาสำหรับพระโสณนากับสิทาคานั้นตัดสัญญเสมอกันก็คือหนึ่งสกาญทติฐิสองวิจิกิจาสามศีลปตาปปรามาตสกาญท,ทิิฐิให้พิจารณาเห็นว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราความจริงเรื่องนี้ใช้ปัญญานิดหนึ่งก็เห็นแล้วก็ที่สองวิจิกิจฉาการไม่ไม่สงสัยในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้า เพราะว่าคาสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่รนประกอบปฏิเหตุและผลถ้าเราเป็นคนใช้ปัญญานิดเดียวก็เห็นชัดว่าคําสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่เชื่อได้สามเสียประตาปรามาต t พระโสดลาบัญกับพระสีทาคามีเป็นผู้โรงสินห้าเป็นสมุทเฉดคำว่าสมุทเฉดหมายความว่าเด็ขดขาดการที่จะละเมิดสินหา้าโดยเจตนาไม่มีของท่นานพระอริยเจ้าสองคันเมือ่อนน้อมกระเวหามพุทธะโคดเขา,าองค์สมเด็จพระวิชิตตมาน ก็จะเห็นได้ว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าพระโสดากับสีทาคาเป็นผู้ทรงอธิสินอธิสินก็หมายถึงว่ามีสินหนักเปนในเรื่องของสินอย่างอื่นน้อยเมื่อฟังกันตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนกับกล้วยที่สุกกำลังเอากำลังอร่อย แล้วก็เขาปอกใส่จานไม่แล้วเพราะอะไรว่าเพราะอะไรเพราะคำว่าอทาิศีนี่มันเป็นเรื่องของคนธรรมดาในโดยเฉพาะอย่างยิ่งคราวาสินห้าเลยแล้วเป็นเรื่องธรรมดามากอย่างยิ่งแต่คนที่ไม่มีสินห้าบริสุทธิ์นี่เขาไม่ไเรียกคนเขาเรียกอะไรทราบไหม แลขอโทษเขาไม่เรียกวันนกเขาเรียกคนแปลว่ามันยุ่รงรความอาก,กายเนี่ยเป็นคนแต่ใจอาจจะเลวกว่าสัตว์ชาติได้ฉานในความจริงถ้าจะว่ามันไม่มีศีลนัไม่แน่สำหรับเฮียนี่มีศีลห้าบริสุทธิ์อะไรเฮียไม่กินสัตว์เป็น เฮี้ยกินแต่ของตายเราเปนมกันมาเฮี้ยเร็วถ้าบังเอิญถ้าเราไปละเมิดสิงเข้าเราก็เร็วข่อเฮี้ยดีไหมคุยกันแบบตรงไปตรงมาแบบนี้ดีเป็นภาษาไทยแท้มันตรงกับพระบาลีที่ว่าอัตนาโจทยัตตานัง เิ่แปรเป็นใจความมันยอนตักเตือนตนของตนเองว่าเสมอกล่าวโทษโจทย์ความผิดมาเสมอสินห้าเราพอใจให้คนอื่นมีสําหรับเราเราทําไมจึงไม่พอใจจะมีสินห้าสาหรับคนอื่นถ้าเราพอใจเขามีให้แก่เราที่เราไม่พอใจให้มีสําหรับเขาเราก็เลวกว่าเฮียสบายใจไหม ด่าตัวมันไว้อย่างนี้เสมอมันจะได้ดีที่เขาทำกันมาได้ดีเนี่ยก็ทำอย่างนี้ไม่มีใครเขายกตัวเขาขึ้นเหนือลมไม่มีใครเขามองใจเขาว่าดีเขามองจุดเดียวคือความเร็วเท่านั้นหาความเร็วว่าตรงไหนมันจะโผล่ขึ้นมาบ้าง สำหรับพระอนาคามีก้าวเข้าไปสองจุดนั่นคือตัดกามฉันทะกับตัดปฏิคะกามฉันทะก็เลยพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสนิ่มวน,มนสัมผัสนิ่มโน,นระหว่างเพศจิกครุ่นคิดถึงกาม,มารมณ์อยู่เสมอตัวนี้ตัดทิ้งไป แล้วก็ปฏิฆะความกระทุกกระทั่งในจิตแล้วเราก้าวขึ้นมาตอนนี้ท่านเรียกว่าพระสกิทาภานาคามีมักจากพระสกิทาคามีขึ้นมาจิตมีความรักในการตักามารมณ์แล้วตัดปริฆะและก็พยายามกำลังตัดท่านเรียกว่าพระอนาคามีมัค นี่ตำราเขาไม่ได้เขียนไว้เนะี่ยไอ้ผมเนี่ยมีคนเข้าไปนินทาไว้กับหระเจอยู่หัวว่าอดลิอดเด็ดอดนั่นอดนี่อดเป็นผู้วิเศษได้วความจริงถ้าผมมีมันเพราะว่าอยากจะอดเหมือนกันคนเราถ้าลงวิเศษได้ก็ควรจะอดความวิเศษ แต่ผมนี่มันไม่มีนี่ความรู้ประเภทนี้เป็นความรู้ของพระพุทธเจ้าท่านแต่บางเอิญท่านพูดนั้นท่านคิดว่าเป็นความรู้ของผมนี่ทำให้ผมลึ้มใจขึ้นมาเยอะอยากจะบ้าไปตามคําของท่านพูดแต่มันบ้าไม่ลงแล้วมันแก่ถห้เมื่อบ้าไม่ลงก็ปล่อยให้ท่านบ้าไปแต่คนเดียวก็หมดเรื่อง เอ้าวนินทาชาวบ้านเข้ากันเลยไม่ได้นินทาชาวบ้านพูดให้ฟังเมื่อเราควรจะทำใจแบบนี้ชาวบ้านเขาจะว่าอะไรเนี่ยมันเรื่องของเขาเขาไม่เดาปากของเราไปพูดเขาใช้ปากของเขาพ่นเลยของเขาเองเขาบ้าเขาเอวปล่อยเขาบ้าเขาไป ใอ้คนบ้าๆบอๆอย่างนี้ในโลกหาได้เยอะี่เรามาปฏิบัติเพื่อจะหนีความบ้ากันบ้าในความโลภบ้าในความรักบ้าในความโกรธบ้าในความหลงเราบ้าเท่าไรมันก็แย่เท่านั้นมันเป็นปัจจัยของความทุกข์เป็นปัจจัยของความทุกข์เสียงไม่ขยับออก ผมที่พูดในคุณฟังนี่มันเหนือ่อยใกล้จะขาดใจตายอยู่แล้วยังมานั่งบ้าพูดอยู่อีกก็ช่างเอะเพราะว่าจะสร้างตำรากันสักหน่อยสร้างไม่เผื่อเด็กแต่ก็ไม่แน่นักเพราะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นนิจจัง ตำราของผมที่สร้างไว้ใครอาจจะมีใครเข้าเท้าพยีย่เสือะไรก็ได้เป็นเรื่องของเขาแต่ตำเวลาที่สร้างนี่เป็นตำราของพระพุทธเจา้ามาแค่ให้ท่านดูตอนนี้เราก็มานั่งดูไอ้กามาฉันทะเนี่ยมันจะตัดกันตรงไหนท่านมีความลำบากใจไหมถ้าลำบากใจกใจ็โปรดทรา,าบา ว่าน,นี่ท่านมาจากพระสิธาคามีแล้วนะท่านมาจากสีธาคามีแล้วท่านบอกว่าลำบากผมก็ว่าท่านคนจะตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่าตายจากความเป็นคนเมาาื่อไรข้าพเจ้าขอไปสู่อเวจีมหานรก เพราะอะไรเพราะว่าสกิธาคาม,มีเนะี่ยตัดเท้จรงเกือบจะไม่เหลือแล้วอารมณ์ที่จะเกิดความรักในระหว่างเพศในระหว่างที่ทรงความเป็นพระสกิธาคาม,มีแล้วมันจะไม่เหลืออยู่แล้วเนี่ยถ้ามันยังเหลือยังโดอยู่แล้วก็มันใช้ไม่ได้รอกไม่ใช่พระสธิธาคามีโน,น้มันเป็นปุถุชนคนที่หนานแน่นไปไ้วยกิเลส ตอนนี้เราก็มารวมตอนสกิทาคามีนะเราตีด้วยอนาจสมถะภาวนามากคราวนี้เราก็ตีด้วยอนาจวิปัสนาภาวนาให้หนะักเพราะมันเป็นมันไดอีกเก้าเดียวเท่านั้นที่จะเข้าเก้าเข้าไปสู่ความเป็นพระอรหันต์โอ้เมันกล้วยจริงๆเลคนเลยมันของหว,วานหวาน ไม่เผ็ดไม่เค็มไม่เปรี้ยวหวานชื่นใจของง่ายๆก็กลววยแล้วก็นั่งมองดูมาจากสกิทาคามีว่าโอหนอร่างกายของคนร่างกายของสัตว์บัตถุธาตุทั้งหมดมันเต็ม,มไปด้วยความสุกปรกโสมมจิตใจของเราทรงอารมณ์ตั้งมัน เห็นคนก็มันเห็นซากศพเห็นคนแต่งตัวสวยผิดปกติอยากจะอาเจียนคนทราบไหมเขาแต่งยังไงผิดปกติไอ้หน้าตาดีๆแตะทามอมๆมมนอกกักหลายๆอย่างอย่าไปว่าเขาเลยเขาชอบอย่างนั้นเป็นเรื่องของเขาเราไม่ชอบก็แล้วกันถ้ามันจะอาเจียนแล้วก็เข้าไปในห้องซะก,ก่อนเขาอาเจียน ใบเจียนตัวหน้าเขาเขาจะตกหน้าเมื่อเรามองไปจากเนื้อมองจากกตากระทบผ้าปั๊บทะลุเข้าไปถึงหนังทะลุหนังทั้งเนื้อทะลุเนื้อทั้งตับไตไส้ปอดทั้งขี้ทั้งเยี่ยวในในรําตัวผพไม่อยากจะพูดจาระสา,าวะมันไม่ใช่ภาษาไทยนี่พูดกันทำไม เรียนใช้สัตว์ลงไอ้ขี้เนี่ยมันดีไหมหอมไหมเยี่ยวหอมไหมน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองหอมไหมดีตรงไหนร่างกายของใครคนใดหนอในโลกนี้จะสะอาดไม่มีความสุขโปรร่างกายของใครคนใดหนอในโลกนี้จะมีการส่งตัวไม่มีการสุดสรง อย่างนี้เขาเรียกโบกทั้งสมถะและวิปัสนาไอตัวสุดโสมเนี่ยมันเป็นเรื่องของวิปัสนาสุขบรกเป็นเรื่องเขาสมถะพปเอสุขประสัญญาที่าจรณาทั้งร่างกายเป็นกายยกตานุสติว่ากันเป็นเพลินสบาย มองไปแบบสบายๆนั่งมองดูเิมาดูตัวของเราเองดีกว่าว่าตัวของเรานี่แต่งกันใช่ไหเชิงวัตจะแต่งตัวหันหน้าหันหลังาำหน้ากระจกไหมมันสวยที่โน่นสวยที่นี่ตรงไหนมันสวยขี้สวยไหมเยี่ยวสวยไหมเสลี่จำลายสวยไหม้ำเลือดจำเหลือง้ำหนองสวยไหม ร่างกายผิวข้างนอกม็สวยแน่เลยถ้าสวยจะไปล้างมาทําไมจะไปอาบน้ําอาบท่ามันทําไมมันสวยนี่มันสะอาดเปล่ารวมความมันสวยไม่ใช่สวยหรอกร่างกายของคนที่มีมันี่มันโอ้ยมันใช้ไม่รู้จหยุดหากินตั้งแต่วันเกิดถึงวันตายมันยังไม่พอเลย คำว่าพอก็บหมายความว่าเรางดไม่ต้องหามันมีกินเรางดไม่ต้องทำอะไรหมดภาพผ่อนทอนสบายมันมีเรางดไม่ต้องบริหารร่างกายทั้งหมดปัญญาสวยอิ่มเปรมใจอยู่ตลอดเวลาอิ่มเอมเปรมใจมีหรือเปล่าไม่มีเรื่องความว่า,ามีไม่ได้มหามีไม่ได้ทำยังไงมันก็ไม่สวยแล้สิ ตัวไม่สวยทรงสภาพหมาไม่ทรงเป็นไงมันเสื่อมมันทุดมันโสมมันพังเล้่ยก็เราก็ไปนั่งนกจุดหนึ่งว่าร่างกายของคนก็อาศั์ก็ดีนี่ที่ไม่เกิดมาแล้วมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์นั่งนึกให้มันสบายสิ มันทุกข์หรือมันสุขชาวบ้านเนะี่ไม่ต้องไปดูเขาดูตัวเราเป็นสําคัญไอเรื่องชาวบ้านชาวเมืองเขาจะสุขจะทุกข์ช่างเขาเถอะอย่าไปห่วงอย่าไปห่วงชาวบ้านสร้างตัวเราให้มันดีียก่อนเตีย้ยแล้วจงอย่าไปอุ้มคอม ไอ้เตี่ยกับตัวต่อแตและอุ้มคอมเขาอีกพระที่สุดเลเดินกันไม่ได้ดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระจอมไตรในเมื่อพระองค์ยังไม่ทรงบรรลุอภิเษกส,สัมมาสัมโพธิญาณพูดง่ายๆว่าพระองค์ยังไม่บรรลุอรหันต์พระองค์ก็ไม่ทรงสอนใคร อยู่กับปัญญากีราสีเ่าห้ามาตั้งนานสมเด็จพระบิชกใหม่ก็ไม่สอนเพราะว่าพระองค์ยังดีไม่พอในเมื่อพระองค์เป็นพระอรหันต์แลวจึงสอนเดีย๋ยวท่านจะย้อนถามว่มาผมไปพูดพูดในี่เป็นพระอรหันต์แล้วยังท่านอยากจะรู้ไหมละ่ะ อยากจะรู้ก็ไปถามพระพุทธเจ้าดูเถอะว่าผมเป็นพระอรหันต์หรือยังถ้าไม่พบพระพุทธเจ้าก็ต้องอย่าคิดว่าผมเป็นพระอรหันต์จงคิดว่าผมเอาความรู้ของพระพุทธเจ้ามาสอนนี่ไม่ใช่ความรู้ของผมมิทีผสมอริยสัจมองเห็นคนเป็นศพ จะรู้จักสภาพว่าศพนี่มันเป็นทุกข์ศพเขาเป็นทุกข์ศพเราก็เป็นทุกข์ทุกตรงไหนทุกที่มันเสื่อมมันโทรมเป็นปกติต้องหาเลี้ยงมันการที่หาเลี้ยงมันมันเป็นทุกข์ก็จะได้เงินมาจากบาทนั่นก็ทุกข์ จะได้้ามาสักชิ้นมันก็ทุกข์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะพึงหามันได้เนี่ยมันเป็นอาการของความทุกข์ทั้งหมดไม่มีอะไรเป็นอาการของความสุขคนรับราชการนะี่ะมันนั่งโอดนั่งครวนกันได้ฟังเสมอเมือ่อวันลามีเจ้านายมาเฮลาตามหน้าที่พึงมีอยู่ เวลาปล่วยมีงานป่วยเขามีแต่มีการบีบคั้นมาถับป่วยเกินกว่าเท่านั้นต้องตักเงินเดือนไม่เห็นไหมกว่าจะได้ทรัพย์เตสินมาแต่แ่กล่าวเวลาไปทำงานก็หนักเยียดลำบากใช้สมองใช้แรงงานต้งองกระทบกระทั่งกับคนเลวที่เป็นผู้บังคับบัญชาพรือว่าคนเลวที่อยู่ใต้บังคับบัญชา สมองงานที่รับผิดชอบก็หนักเต็มที่อยู่แล้วแต่คนที่ไม่ดีก็ยังมาสร้างความเสะเทือนใจการหากินมันทุกนี่รับปราชการถ้าเป็นลูกจ้างนายจ้างบริษัทท่่งร้านองค์การใดก็ตามมันก็มีสภาพเหมือนกันเจ้านายเขาถือว่าผลประโยชน์ของเขาเป็นใหญ่ เราต้องหาผลประโยชน์ให้เขาให้ได้ตามความประสงค์ดีไม่ดีเขาไม่ชอบใจเขาจะตัดกันเดินมาอะไรคนได้เขาจะไล่มาอะไรคนไดเราต้องไปนั่งเอาใจเขาเนี่มันสุกแล้วมันทุกข์ทุกข์นะการทําไร่ทํานาการค้าการข,า,า,รขายก็เหมือนกันค้าขายก็ต้องนั่งดูวันนี้ซื้อมาเท่าไหร่ กำไรเท่าไรไมันถึงจะพอกำไรที่มันพอจฉพาะที่จะมันได้มากับทุนนะมันไม,ไ,มไม่แปลกแต่กำไรที่จะไปใช้อย่างอื่นบำรุงเลอตัวนี่สิบำรุงมันเลอตัวบำรุงมันเลอครอบครัวของใช้ไม่สอยที่จำจะต้องมีเสียงทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์เห็นทุกข์ในอย่าง เอาเรื่องงานไม่ต้องพูดกันหันมันดูร่างกายร่างกายมันย่อแย่ย่อแย่ลงไปทุกทีแก่ลงไปทุกวันเดินไปหาความตายทุกวันไอ้ความตายนี่มันเป็นของปกติแต่ถ้าว่าเราเป็นผู้มีอารมณ์ไม่ปกติเห็นว่าความตายเป็นปัจจัยของความทุกข เลยกลัวตายเป็นทุกข์อีกแล้วควารักที่เรามีอยู่มันจำต้องพัดพราเป็นปกติเราก็พยายามยัดเยียดอารมณ์ว่ามันจงอยา่างมันจงทรงสภาพเป็นอย่างนั้นในเมื่อมันไม่ทรงเป็นสุขและไม่ทุกข์ละก็ทุกข์อันนี้เราก็หันเข้ามาดูอารมณ์ของกามฉันทะ พอที่เราไปนั่งรักชาวบ้านเนี่ยตัวเราคนเดียวเรายังเป็นทุกข์เราไปรักเขาเราก็ไปแบกทุกข์มาถ้าไม่รักชาวบ้านก็รักวัตถุเล่นของเก่าบ้างเล่นของใหม่บ้างไอ้เล่นเฉยๆเนะี่ยมันไม่หนักแต่มันก็เสียเวลาอารมณ์ความดีอยู่แล้ว สำคัญก่อนจะได้ของมาเล่นต้องเอาเงินไปให้เขาเล่นก่อนแพงเท่าไรก็เอามันโก้มันเก๋ดีชาวบ้านเขาจะได้ชมบอกไหมเรานี่เป็นผู้พววิเศษสามารถรวบรวมของเก่าในสมัยไหนสมัยไหนไว้ได้ได้เงินได้นนทองที่จะไปซื้อเข้าซื้อของทั้งหลายแล้วนั้นมันสุขท้มันทุก,กที่มันได้มา มันได้มาจากอารมณ์ของความทุกข์ไม่ใช่ได้มาจากอารมณ์ของความสุขนี่มันทุกข์จริงๆแล้วของทั้งหลายเหล่านั้นที่ได้มาแล้วใจเราผูกพันกลัวมันจะหายกลัวมันจะแตกกลัวมันจะทำลายไปด้วยกรณีใดๆก็ตามอารมณ์ที่กลัวอย่างนั้นแปนอารมณ์ความสุขและความทุกข พราะว่าถือว่าแปรองความทุกข์นี่ว่าทั้งรูปรูปคนรูปสัตว์รูปวัตถุถ้าเราติดมันผูกพันมันใจมันก็เป็นทุกข์นี่ท่านทุกข์เสร็จแล้วทำาไงถ้าไม่มาเสียงบางคนก็ติดเสียงบางคนก็ติดกลิน่นบางคนก็ติดรสบางคนก็ติดสัมผัสเขาพูดดันลัด ไม่ว่าติดอะไรอะไรที่ไหนมันทรงตัวบ้างหรือเปล่ามันก็หาความทรงตัวอะไรไม่ได้เสียงผ่านหูแล้วก็หายไปปิ่นผ่านจม,มูกแล้วก็หายไปลดผ่านปลายลิ้นกลางลิ้นทึงคนลิ้นก็หายไปสัมผัสระหว่างเพศ ยินดีกันนักถึืองฆ่ากันตายสมัยนี้ฆ่ากันตายในกามารมแต่ไม่ทําไมไม่ไปดูคนที่เขาแต่งงานก่อนคนที่เขาแต่งงาน,นก,ากันก่อนก่อนเรานะ่ะที่เขาแก่ไปแล้วเขาเบื่อกันแล้วนะดีไม่ดีไม่กี่เดือนไม่กี่ปีเขาก็เบื่อกันทีก่อนที่เขาจะแต่งงานกันมามรักกันแบบเอาไปเอาตาย เริ่มรักก็เริ่มทุกข์เรารักเขาเขาจะรักเราหรือเปล่านี่ทุกข์แล้วต้องหาวิธีการในธรรักกับเรารักกันได้จริงๆทุกข์อีกว่าผู้ปกครองบิดามารดาเขาจะให้แต่งงานกันหรือเปล่ายังไม่แน่ถ้าเขาให้แต่งงานกันทุกข์ใหญ่ทุกข์เพราะอะไรพระอ,อีตอน,นี้ต้องเลี้ยงตัวเองสิ ตอนที่อยู่กับพ่อกับแม่เนี่ยทุกข์มาอยู่กับพ่อกับแม่ไม่มีเงินก็บแบมือขอพ่อขอแม่ไม่มีเครื่องแต่งตัวก็แบมือขอพ่อขอแม่แต่ถ้าว่าไอ้เราเอาเอง่ะปกครองเองแบกภาระหนักไม่รีบแบกแบมือหาใครนี่ต้องทำงานทำการหนักเต็มที่เลยมันสุขมันทุกข์ ใ่ความรักนี้มันมันแมมัน,มนย่างยืนนะเปลา่าเปลา่าถ้ามีลกูกมีเต้าอย่างทุกใหญ่เป็นนันนะขั้นนะเขาก็เหี่ยวก็ลงไปแห้งก็ลงไปอีตอนรักใหม่ใหม่มันเปล่งปลัง่งไม่ได้ลืมหูลืมตาว่าดูไอคนที่เขาเกิดก่อนเขาแต่งงานก่อนแล้วเขาสวยกันทุกคนแหละแต่ในที่สุดเขาก็หมดสวยไม่ต้องดูใครดูพ่อดูแม่แล้วก็แล้วกัน ถ้าแต่งแก่เล้าเย,ย่แบบนั้นนะทำไมแต่งงานกันล่กก่อนที่จะแต่งงานมันต้องเปล่งปลังสวยสดงดงามน่ารักน่าชื่นใจแต่ไม่ทันไรทุกวันวันคืนลงไปร่างกายก็สุดสมงลงไปแล้วก็ในเมื่อเราผูกพันอยู่ในการมารมอย่างนี้เนะี่ยมันก็มีแต่รมเป็นทุกข์เราจะทุกข์ไปทำไมล่ะ ตอนนี้เราก็ตต่กามารมณ์อริยสัจควบกับอสุปัญญากับกายกตานุสติผมไม่สอนมากหรอกพอย่ำแย่มาตั้งแต่สกิทาคามีแล้วตอนนี้ความเจียมสกิดนิดเดียวมันก็หลดเปาะมันไม่มีอะไรเราฟันมันแหลกมาตั้งแต่สกิทาคามีเพราะทั้งมันเดินไม่ไหวคลานไม่ไหว ถ้ามาเราแล้วเามเ,เราเผลอมัอไรมันค่อยๆสกิดนิดหนึ่งเท่านั้นเองอารมณ์นี่นนตอนที่เราเป็นอนาคามีมรรคในไปโธมันของง่ายจริงๆมันหันแหลกวันแล้วรวมความว่าใจของเราจะพ้นจากอารมณ์ความทุกข์ถอนจากกามา,ารมณ์ได้คือกามฉันทะอย่ลืมนี่โมตนาปา ตั้งใจให้มันทรงตัวไดวส้สมาธิสมาธิดีคลายมาพิจรารณาอสุปสัญญาพวกกับอริยสัจพอจิตสร้างขยับทิ้งพิปัสเสทิ้งพิจรารณากลับเข้ามาทรงตัวกันใหม่จ,จับจิตให้ทรงฌานใหม่เดินไปเดินมาเดินมาเดินไปมองคน มองพับเป็นซากศพเห็นร่างกายาพับดสียเอียนอออยากจะเจ NO ียนอกอ้าพสเลยเพราะอะไรข้างในเบอโถเอ้ยนั่นมาถงขี้เดินได้นี่มันไม่ใช่อะไรดันไปรักสูงขี้เดินได้นี่มันก็สวยเพราะอะไรเพราะว่าเอาทรทโถ ร่างกายคนแต่ละคนมันดีอย่นี้เตียอยู่หนังกําพร้าไอ้หนังกาพร้าก็แสนจะสกปรกแต่ว่าเราก็ไปหลงลักไปมองหาความจริงอาราบ,บันดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงวิสุทธิสมณเณรผมพูดอะไรไปก็ไม่รู้จะพูดอะไรเพราะต,ตอนนี้ไม่ง่ายนิดเดียวของเสกกิจเสกกิจมาติดอยู่ปลายเข็มนิดหนึ่งนี่ก็เหล็กเข็มก็ไม่ได้ทิ่มเข้าไปมันวางไว้เฉย เสกิจนิดเดียวมันก็หล่นถ้าจิตของท่านพุทธศาสน,นิกชนแบรรดาพิสุธุสมณเนนรักดีสำหรับความเป็นท่านนาคามีนรีมันง่ายาอยู่ครัวสุขใส่ปากเวลานี้พูดมากไปได้เวลาหมดขออ้อแต่แค่น,นี้ตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน่น กำหนดรู้โล,โล,โลมหายใจเข้าใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอธิยาศัยจะเลิกว่าไรไปเรื่องของท,างท,างทาง่านตามสบายใจสวัสดี